สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับนี่พบกันอีกแล้วนะครับกับพลเตโช by ครูบ้านนอกนะครับ วันนี้ก็จะมาแชร์ประสบการณ์ตัวเองนะครับในเรื่องของ การออกกำลังกายนะครับอย่างจริงจังแล้วก็ ต่อเนื่องนะครับว่าผลการออกกำลังกายนั้นจะเป็นอย่างไรกับส่งผลกับร่างกายของเรานะครับ เดี๋ยววันนี้ก่อนจะไปฟังนะครับในการแชร์ประสบการณ์ดีนะครับก็ฝากครับ กด ไลค์ครับกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับติดตามช่องพลเตโช by ครูบ้านนอกนะครับเพื่อที่จะได้นำสาระดีๆนะครับมาให้กับทุกๆท่านในคลิปต่อๆไปครับวันนี้ก็จะมาแชร์ครับประสบการณ์ของตัวเองนะครับในเรื่องของการออกกำลังกาย นะครับซึ่งการออกกำลังกายนั้นสามารถออกกำลังกายได้หลายอย่างนะครับแล้วแต่ความสะดวกของทุกท่านนะครับ แต่ผมเนี่ยนะครับเลือกที่จะออกกำลังกายด้วยการกระโดดเชือกนะครับซึ่งเป็นการออกกำลังกายที่ใช้อุปกรณ์ไม่เยอะนะครับแล้วก็ราคาไม่แพงนะครับแล้วก็สามารถออกกำลังกายได้ที่บ้านได้ทุกวัน นะครับซึ่งตัวเองก็ได้ทำมาอย่างจริงจังครับประมาณ สองถึงสาม ปีนะครับซึ่งเป็นการออกกำลังกายที่ดีครับเป็นการออกกำลังกายแบบการใช้ออกซิเจนก็คือการออกกำลังกายแบบ cardio นะครับเป็นการออกกำลังกายที่เน้น การเสริมความแข็งแรงของหัวใจและปอดนะครับให้สามารถนำออกซิเจนมาใช้ได้มากขึ้นนะครับอีกทั้งยังช่วยกระตุ้นนะครับการเต้นของหัวใจและความดันโลหิตนะครับช่วยในการเผาผลาญแคลอรี่ นะครับและช่วยในการลดน้ำหนักได้อีกนะครับซึ่ง การออกกำลังแบบนี้ครับมันสามารถที่จะนะครับกระตุ้นระบบไหลเวียนโลหิตได้ดีนะครับซึ่งระบบไหลเวียนโลหิตนะครับเราทราบกันดีว่าจะเป็นระบบที่นำนะครับสารอาหารต่างๆนะครับที่มีประโยชน์นะครับไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้านะครับซึ่ง สารอาหารพวกนี้ครับถ้าระบบไหลเวียนโลหิตเราทำงานไม่ดีนะครับเราขาดการออกกำลังกายนะครับร่างกายเราก็จะไม่แข็งแรง นะครับซึ่งสิ่งสำคัญกับตัวเราอย่างยิ่งในการออกกำลังกายนะครับพอเราออกกำลังกายแบบนี้ทุกๆวันนะครับร่างกายเราก็จะดีขึ้นตามลำดับนะครับซึ่งปีนี้ครับก็มีโอกาส ได้ไปตรวจสุขภาพประจำปีนะครับของสำนักงานเขตพื้นที่ที่มีสื่อแจ้งเข้ามานะครับซึ่งให้คณะครูครับไปตรวจสุขภาพประจำปี ซึ่ง ผลก็ออกมานะครับนี่ตามนี้เลยนะครับเดี๋ยวท่านดูเองนะครับว่าผลของการออกกำลังกายนั้นเป็นยังไงนะครับหลายท่านก็คงจะเคยไปตรวจสุขภาพประจำปีนะครับซึ่งผมก็ได้ไปตรวจที่สำนักงานเขตก็ถือว่านะครับตรวจก็คือหนึ่งครับการเจาะเลือดนะครับการเจาะเลือดไปตรวจนะครับในเรื่องของเม็ดเลือดขาวเม็ดเลือดแดง นะครับฮีโมโกลบินนะครับเม็ดเลือดแดงอัดแน่นแค่ไหนนะค่าเฉลี่ยปริมาณเม็ดเลือดแดง นะครับฮีโมโกลบินในเม็ดเลือดแดงนั้นมีแค่ไหนนะครับความเข้มข้นของฮีโมโกลบินในเม็ดเลือดแดง จำนวนเกล็ดเลือดนะครับเม็ดเลือดขาวนะครับว่าความสมบูรณ์นั้นเป็นยังไงผลก็ปรากฏว่าออกมาตามนี้ครับสมบูรณ์ดีครับสำหรับผมครับก็ถือว่าโชคดีนะครับผลปกตินะครับแล้วก็สิ่งที่ตรวจอีกนะครับก็คือนะครับ การตรวจนะครับการทำงานนะครับของไตนะครับของไตของตับนะครับน้ำตาลในเลือดนะครับโรคเกาต์นะครับความไขมันในเลือดนะครับซึ่งผลออกก็ออกมาครับ ปกติดีเหมือนกันนะครับในส่วนนี้ก็ถือว่าโชคดี นะครับนะผลก็ปกตินะครับอันต่อไปครับที่ผมไปตรวจมาครับก็คือการตรวจปัสสาวะนะครับซึ่งก็จะมีกระบอกเล็กๆนะครับที่ให้เราเก็บตัวอย่าง นะครับก็เขาบอกว่าการเก็บปัสสาวะนะครับเขาก็จะเก็บนะครับก็คือเราฉี่ไปก่อนนะครับจะเก็บส่วน ตรงกลางครับก่อนที่มันจะสุดนะครับเพื่อเป็นตัวอย่างอย่างน้อยหนึ่งนะครับ หนึ่งถ้วยที่เขาให้เรามานะครับซึ่งผลก็ปรากฏนะครับ ตรวจความขุ่นใสนะครับความถ่วงจำเพาะความเป็นกรดด่าง โปรตีนนะครับในปัสสาวะนะครับน้ำตาล เม็ดเลือดแดงเม็ดเลือดขาวเยื่อ เซลล์เยื่อบุผิวในปัสสาวะผลก็ตรวจออกมาก็ยัง ปกติดีนะครับก็ถือว่าสามอย่างผ่านไปครับก็ยังปกติดีนะครับ ต่อไปนะครับก็ตรวจในเรื่องของดัชนีมวลกายนะครับนะก็คือน้ำหนักส่วนสูง นะครับดัชนีมวลกายคือ บี เอ็ม ไอ นะครับ ความดันโลหิต ความดันโลหิตขณะบีบหัวใจนะครับความดันโลหิต ขณะคลายตัวนะครับชีพจรต่างๆนะครับผลตรวจออกมาก็ ดัชนีมวลกายครับตอนนั้นเขาน่าจะใส่ส่วนสูงผมผิดครับเพราะว่าส่วนสูงจริงๆแล้วหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองครับมันก็น่าจะพอดีแต่เขาใส่ไปหนึ่งร้อยหกสิบสองคงจะฟังผิดนะครับน้ำหนักก็ เจ็ดสิบเจ็ดจุดห้า ตอนนั้นนะครับ ก็ ความดันอะไรปกติทุกอย่างยกเว้นนะครับความอ้วนยังมีนิดนึงก็ต้องออกกำลังกายต่อไป นะครับอันนี้ก็ เป็นผลตรวจ ปัสสาวะนะครับต่อไปก็เป็นผลตรวจอุจจาระนะครับก็เก็บตัวอย่างไปเช่นเดียวกันครับ อุจจาระก็จะเก็บไปในวันที่เราจะไปตรวจก็คือตอนเช้านะครับเราต้องเก็บตัวอย่างไปใส่ ที่เขามีให้เรานะครับนะก็จะเก็บตัวอย่างไปนะครับก็ ในเรื่องของสีความอ่อนนุ่มนะครับเลือดอุจจาระนะครับไข่พยาธินะครับที่มันจะอาจจะแฝงในอุจจาระหรืออยู่ในทางเดินอาหารนะครับผลก็ ไม่มีครับปกติดีเหมือนกันนะครับนี่ก็ เป็นการตรวจอุจจาระนะครับต่อไปก็จะตรวจในเรื่องของเอ็กซเรย์ปอดนะซึ่งเขาก็ มีรถเอ็กซเรย์นะครับมาที่สำนักงานเขตให้เราเลยนะครับก็ผลการตรวจเอ็กซเรย์ปอดทรวงอกนะครับก็ ไม่พบนะครับไม่พบรอยผิดปกติร้ายแรงในปอดแน่ก็ถือว่าโชคดีครับนะก็มีเพียงแค่กระดูกสันหลังคดเล็กน้อยอาจจะเป็นเรื่องของการทำงานหนักนะงานส่วนนะก็จะมีส่วนนะครับถือว่าก็ยังถือว่าดีนะครับปกตินะครับตรงนี้นะครับปกติดีนะครับแล้วก็ตรวจไปนะครับนี่คือผล การตรวจณวันที่ห้านะครับเดือนสิงหาคมสองพันหกสิบห้าก็เพิ่งได้ผลตรวจมานะครับเพิ่งไปรับผลตรวจมาก็เลยวันนี้มาพูดให้กับทุกท่านได้ฟังนะครับเกี่ยวกับการรักษาสุขภาพสรุปแล้วนะครับการออกกำลังกายนะครับที่ผมใช้นะครับนี่คือแชร์ประสบการณ์ตัวเองนะครับทุกท่านอาจจะ ออกกำลังกายแบบอื่นนะครับอันนี้ก็ไม่สงวนลิขสิทธิ์นะครับหรือจะมาออกกำลังกายเหมือนผมก็ได้นะครับซึ่งบอกเลยว่าการออกกำลังกายกระโดดเชือกนะครับเป็นการออกกำลังกายที่ดีนะครับแล้ว ไม่สิ้นเปลืองค่าใช้จ่ายนะครับเนาะมีแค่เชือกกระโดดรองเท้านะก็ออกกำลังกายที่บ้านได้ทุกวัน นะครับการออกกำลังกายแบบ cardio ที่ผมกระโดดเชือกทุกวันนะครับมันสำคัญนะครับ แรกๆเลยผมบอกเลยครับก็คือ ระบบไหลเวียนโลหิตนะครับกับระบบหายใจ ซึ่งผมได้ทำในคลิปที่แล้วไว้นะครับซึ่งสำคัญนะครับโดยทั่วไปแล้วครับการออกกำลังกายแบบ cardio แบบ กระโดดเชือกครับแนะนำครับเนาะให้ทำอย่างน้อยครับ ต่อหนึ่งสัปดาห์ห้าวันนะครับที่ผมทำนะก็คือวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับผมจะผมจะกระโดดช่วงเช้าก็แล้วแต่ว่าท่านมีเวลาช่วงไหน ช่วงเช้าท่านว่างกระโดดช่วงเช้าท่านว่างช่วงเย็นแต่ผมเนี่ยสะดวกช่วงเช้าตื่นมาผมก็จะกระโดดเชือกก่อนไปโรงเรียนนะครับอย่างน้อยนะครับที่ผมตั้งเป้าก็คือวันละสามสิบนาที นะครับเนาะสามารถไปติดตามดูคลิปได้นะครับเนาะที่ทำก่อนหน้านี้นะครับแต่นะครับการเลือกออกกำลังกายก็ควรเหมาะสมนะครับกับ ตัวเรานะครับกับวัยเรานะครับให้เหมาะสมกับสุขภาพและร่างกายนะเพราะว่า ความเสี่ยงนะครับร่างกายของตัวเรานะครับแต่ละบุคคลไม่เท่ากันนะครับซึ่งวันนี้ผมก็ได้มาแชร์ประสบการณ์ ดีๆในการออกกำลังกายให้ท่านฟังนะครับก็อย่างน้อยก็เป็นแนวทางนะครับที่ท่านก็สามารถนำไปใช้ได้นะครับถือว่าการออกกำลังกายนะครับเป็นสิ่งที่ดีนะครับกับตัวเรานะครับถ้าร่างกายเราไม่ดีครับมีเงินเป็นแสนเป็นล้านเราก็จะต้องใช้ในการรักษาอยู่ดีนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเขาบอกว่ากีฬากีฬาเป็นยาวิเศษนะครับเพราะนั้นแล้วอยากให้ผู้ท่านนะครับมาออกกำลังกายด้วยกันนะครับแล้วก็มีสุขภาพดีร่วมกันเดี๋ยวมาดูครับว่า ออกกำลังกายต่อเนื่องไปผลการตรวจนะครับสุขภาพประจำปีของปีหน้าจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวค่อยมาติดตามดูกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ถ้าใครนะครับถูกใจนะครับก็ฝากนะครับเนาะกด ไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับกดติดตามช่องพลเตโช by ครูบ้านนอกนะครับเดี๋ยวมีสาระดีๆนะครับก็จะนำมานะครับเสนอให้กับทุกๆท่านนะครับได้เป็นแนวทางนะครับเนาะถือว่าช่วยกันแชร์ประสบการณ์นะครับที่ได้ทำมาโดยแค่นี้ก่อนในออกกำลังกายและการกระโดดเชือกนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับเราค่อยมาเจอกันว่า จะมีสิ่งดีๆอะไรนำเสนออีกนะครับซึ่ง วันนี้ก็คงจะต้องลาท่านไปก่อนนะครับไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ